เป็นไงตังหืนดีไหมจับหืนนะ จับหืนใคร อีเขาหักบ่ เฝ้าเลยนะคะ เฝ้าเลยนะคะ คอปเตอร์ไอแชมออกไปแชม น้องยังเด็กอยู่ น้องยังเด็กอยู่นะคะ พามาเบิง <laughs> พ่อพันธุ์จับสัตว์นะคะ ทำไมเราถึงมีพ่อพันธุ์ไว้ในคอกนะคะ นี่แหละค่ะเหตุผลของการมีพ่อพันธุ์นะคะตั้งเทือนะคะสัตว์อาจจะเป็นสัตว์เงียบแพะอาจจะเป็นสัตว์เงียบนะคะถ้าเฮาบ่มีพ่อพันธุ์ไว้ในคอกนะคะ เธอไม่ต้องมาจับฉัน ไม่เอาน้องไม่เอาไม่เอาอันนี้น้องอยู่คนละคอกแล้วไปพูดไปเฮ็ดหน้าที่เจ้าของพุ่นไป จับแยกแล้วไปไป ไปไปให้คอปเตอร์มันอยู่คอกนี่ไปไปโตไปพุ่นไป หวงนะคะหวงตังหวงเมียนะคะหวงมากเลยนะคะ นู่นน่ะไปนู่นนู่นนู่นมีตูดให้ดมตั้งหลายตัวเองทำไมแม่แบ่งไอ้คอปเตอร์ไปแค่3ตัวเอง ไปของหนูอยู่นู่นไปไป ไปแล้วไป ไปเลยไปไปไป ไป ไป ฝั่งนี้ให้คอปเตอร์เข้าไป นู่นไปดมอีเขาหักนู่นไป พ่อพันธุ์มีหน้าที่จับสัตว์นะคะพี่น้อง บางคนบอกว่า เดี๋ยวค่อยยืมพ่อพันธุ์กันนะคะสมเห็นช่วงนี้ก็คือเห็นมียืมพ่อพันธุ์ <laughs> เห็นว่ามียืมพ่อพันธุ์อู้พ่อพันธุ์มันยืมกันมันก็เนาะ ใจเขาใจเฮ้านะคะก็ต้อง มีประจำคอกนะคะมันซอยจับสัตว์ให้กับเด็กๆที่อยู่ในคอกนะคะ พ่อพันธุ์สมนานี่ก็สีสภาพนี่ละค่ะสตางค์นะคะนาฝนนะคะ อะไรลูก ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไปไปไปนู่นไป ไม่ต้องมาจับของแม่หรอกจับสัตว์แม่มึงไปจับตัวอยู่ในคอกนู่นไป ไป ไป ไม่ยอมนะคะ อยากเข้าคอกนี่ไปไป ไม่เอาลูกไม่เอาไป ไป ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนเนาะ หน้าฝนก็ต้องดูแลกันนิดนึงนะคะ เรื่องยุยาเรื่องอาหารนะคะ ดีนะออกมาทัน ฉีดจับสัตว์พอดีเลย โอ้จับสัตว์แล้วนะคะอาการของพ่อพันธุ์จับสัตว์นะคะเหตุงานเก่งเก่งนะคะ โฆษณาเนี่ยนะคะเหตุงานเก่งเก่ง ไม่พัง แน่แน่แน่ บอกว่าบ่พังบ่พัง เอ๊ะนี่นะ ดูไม้ไม้แค่นี้เองนะคะ มันกลัวแล้วนะ ไปนู่นเลย ไป ตังจะเป็นแพะที่ยานคนถือไม้นะคะ <coughs> ถือไม้หน่อยๆก็ยานแล้วนะคะ ว่าแต่มันเป็นไม้นะคะ กินไป อาหารนะคะ ช่วงนี้ก็สิเป็น กระถินนะคะมื้อนี้ฟ้าเปิดนะคะ ได้กระถินมาแล้วหนึ่งรถนะคะ ก็ได้ปล่อยแพะลงมาข้างล่างแล้วนะคะมื้อนี้นะคะ จากที่อยู่บนคอกมา3 มื้อเต็มๆนะคะ3 มื้อเต็มๆนะคะ ทางอื่นเลี้ยงกันจังใดเนี่ยนะคะ ฝนตกทั่วฟ้าทั่วฝนดีไหมนะคะ จังหวัดอื่นฝนตกคือ บุรีรัมย์บอนะคะ <laughs> ตกจนแบบว่า โอ้ ตกบ่เบิงพี่เบิงน้อง ตกบ่ให้เกียรติกันเลย ตกเบิดมือเบิดเว้นตกจนแบบว่ากางเกงในซักจังใดก็บ่แห้งนะคะ เครื่องซักผ้าก็พังนะคะ โอ้จะแม่นคักขนาดนะคะ ฝนปีนี้นะคะ ไปกินเลย นี่น้องดาวกระจายนะคะ จับตัดจับจับจับดมดมเลย ดมตูดมันนั่นน่ะ เป็นยังพ่อได้ทับยัง อาการหนักอยู่นะคะ สมนี่ รอเบิ่งแพทย์จับตัดกันนะคะ ดาวกระจายแม่สาวนะคะ เกิดวันที่ 18 ธันวาคมนะคะ ก็จะปี 10 เดือนได้10 เดือนแล้วยังบ่ปีนะคะ ประมาณ10 เดือน ยังบ่ทันได้เห็นไผที่ขึ้นทับอยู่นะคะ เนื่องจากนางมึนมาก เห็นสมถือมีดถือไม้ ไปละสมไปปลูกหญ้าก่อนนะคะ พามาเบิง แพะในคอกนะคะณตอนนี้ณวันนี้นะคะ ว่าเป็นจังไดกันแน่นะคะ บางอื่นเลี้ยงแพะจังไดกันแน่นะคะ ไปเฮ็ดหน้าที่ของเฮากันเลยจ้าจ้า